สวัสดีครับ มาพบกับบ่าวจอยคนเดิมอีกแล้วครับผม วันนี้มีโอกาสได้ออกมาขี่จักรยานเล่นเนาะ หาเลาะเล่นตาม ท้องไร่ท้องนา อยู่ทางเกาหลีครับ พามาเบิ่ง นี่อันนี้เป็นคลองน้ำครับ คลองส่งน้ำระบบชลประทาน เดี๋ยวพามาเบิ่งทุ่งนาอยู่เกาหลีครับ บ่มีหยังเฮ็ดครับช่วงนี้วันหยุด หยุดเสาร์อาทิตย์ งานก็ ช่วงนี้ก็พอมีเรื่อยๆครับ หาก OT ก็บ่ค่อยมี เสาร์อาทิตย์ก็เลยหยุด บ่อยแหน่ช่วงนี้ หยุดสองมื้อสองมื้อครับเสาร์อาทิตย์ตลอด จันทร์ถึงศุกร์เฮ็ดงาน ปกติครับ แต่ว่าก็ยังดีอยู่บางหม้องบางที่นี่ก็ เห็นว่าหยุดหลายมื้ออยู่ บางโรงงานบ่มีงานนี่ก็ หยุด4มื้อ เฮ็ดงาน3มื้อก็มี แต่ว่าโรงงานผมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับก็อาจสิบ่มีโอแต่ว่าก็พออยู่ได้ เฮ็ดงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์ครับผม เลยเอามีเวลามา ขี่จักรยานเล่น พอดีซื้อจักรยานมาใหม่ นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง ทุ่งนานี่ครับนี่เป็นคลอง ส่งน้ำ เจ้าเฮ็ดดีครับ คลองนี้บ่แม่นว่าเป็นคลองขี้ดินนะครับเอา เทปูนเทคอนกรีตไว้เป็นอย่างดีเลยครับสำหรับส่งน้ำ ส่งได้ทั่วถึงเลยครับ ลงทุนเกี่ยวกับพวก ของกินนี่เขาเจ้าลงทุนกล้าลงทุนครับ เพราะว่าอยู่ทางนี้มันเป็นเมืองหนาวเนาะ ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำคือว่าล่ะพอถึงอากาศช่วงแบบว่าอากาศหนาวนี่ มันก็ปลูกหยังบ่ได้ เลยต้องฟ้าวปลูก พอถึงเวลานี่ ต้องฟ้าวเฮ็ดทันทีเลย บ่ซั้นนี่เก็บเกี่ยวบ่ทันครับพออากาศหนาวมานี่โอ๊ยน้ำแข็งลงนี่ บ่ได้กินเลยล่ะครับ พวกหิมะลงจั่งซี้ นี่ครับมาให้เบิ่งวิวทิวทัศน์นี่ครับนี่ ข้างหน้านี่ก็มีฟาร์มงัวอยู่ครับนี่เพิ่นเลี้ยงงัวก็มี โรงงานก็มี ก็อยู่นำกันได้เบิดล่ะครับ ทั้งโรงงานทั้ง เฮ็ดการเกษตร ทั้งฟาร์มปศุสัตว์นี่ก็มี อยู่นำกันได้เบิดครับทางนี้ นี่มาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาไอ้ของ เขาเจ้าเนาะนี่ตัวนี้ผมสะออนแรง ใช้รถดำครับ เจ้าสิเพาะกล้าไว้ พออายุได้ประมาณ 10 ถึง 14 มื้อนี่แหละครับ เท่าที่เห็นนี่ ต้นกล้าน้อยๆ เขาเจ้าบ่ได้ว่าเอากล้าใหญ่คือบ้านเรา ทางนี้พ่อเพิ่นใส่ถาดเพาะ ฮอดอายุพอดำแล้วเพิ่นก็เอามาลงทันทีเลย ตั้งแต่น้อยๆ พู้นแหละครับ มันเป็นแถวดีขนาด เอาละครับ วันนี้ก็เดี๋ยวพาขี่จักรยานบัดนี้ ถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับ เบิ่งบรรยากาศเอา บ่มีหยังหลายครับช่วงนี้ แดดอาจสิร้อนแหน่จักหน่อย ช่วงยามมื้อเว็นนี่ก็ประมาณ 30 องศากว่าๆ แต่ก็ยังถือว่าพอขี่ได้อยู่ ถ้าช่วงแลงๆ ก็อาจจะเย็นแหน่จักหน่อยครับ ประมาณ 20 กว่าๆ จะมีโอกาสช่วงนี้ก็มาช่วงนี้แหละครับ มาเบิ่งเลยนี่ แดดร้อนๆ นี่แหละจั่งเห็นชัดๆ ครับผม นี่ อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำเขาเจ้าครับ สูบใส่ไร่ใส่นา นี่ปรับระดับได้ดีขนาดครับ ทุ่งนาเขาเจ้านี่ ติดภูนี่ โอ้ย ฮอดเวลาหน้าฝนนี่ อยากไปเก็บเห็ดคือหยังนี่ แต่บ่กล้าไปเก็บดอกครับ จักเห็ดกินได้บ่กินบ่ได้ บ่รู้จักนำเขาเจ้าเนาะ เราบ่เคยกินทางนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นคลองนี่ คลองชลประทาน ถือว่าเป็นคลองใหญ่อยู่ สำหรับสูบน้ำขึ้นในไร่ในนานี่ครับ เป็นตามานั่งตกปลาอยู่แถวนี้อยู่นี่ ก็สิได้บรรยากาศดีอยู่ นี่ครับ ระหว่างขี่ไปมันก็ถนนเป็นคลื่นๆ แหน่จักหน่อย มือสั่นๆ เลยครับ ขี่ไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ เอามาถ่ายทอดให้พี่น้องคนไทยเราได้เบิ่งกัน ว่าเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นจั่งใด คล้ายกับคนไทยบ่ ก็บ่ต่างกันเท่าใดนะครับ เพียงแต่ว่าฮอดเวลานี่เขาเจ้าก็อยากเร่งแหน่ บ่ได้ท่าฟ้าท่าฝนแล้วครับ คันท่าน้ำฝนน่ะบ่ได้เฮ็ด ถึงเวลาแล้วต้องเฮ็ดทันทีเลย ปีนี้ถือว่าอากาศร้อนไวครับ บ่คือปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่พฤษภานี่ก็ยังหนาวอยู่ แต่ปีนี้ก็พฤษภานี่ก็เริ่มอบอุ่นขึ้นมาแล้ว ฮอดมิถุนานี่ร้อนแล้วครับตอนนี้ นะครับ บรรยากาศเบิ่งเอาครับรอบๆ นี่ เขียวงามเลยแหละครับ ไปเรื่อยๆ ครับผม ขี่ไป ขี่ไป พู้นแหละ เอาละครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เบิดแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวมีโอกาสหน้า ถ้าได้ไปทางใดเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ได้เบิ่งกันครับผม สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ